หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นแม่บีแม่บีอดบ่ล้นทนบ่ไหวออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเบิ่งไปแม่ก็ยิ้มไปอะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังพยาคำผาน
มาแนวใดอีก อืม อืม
มาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบันทามิตรโกไปนาโกไปนาอย่างเดียว
โอ้ยจะแม่นโกได้โกดีตั้งรักตั้งแต่แปดโมงเช้าพี่น้องจนว่าบ่ายโมง
อ่ะมื้อนี้มา
กสิตั้งรักโดนโพดเด้อ
มาทักทายเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่าเที่ยงของวันที่สิบแปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดส่วนตัวบัดนี้มีหยังเคลื่อนไหวแน่ในแวดวงของหมอลองหมอลำมาเว้าเรื่องนี้ดอกเปิดฤดูกาลรอบสอง
ค่ะ
อืมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเมื่อคืนนี้อยู่ร้านตลาดเมกาเชฟร้อยเอ็ดเป็นจังใดแน่
อืม อ่ะคนกะอาญาคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมาว่าสิเอาอิหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเลื่อนไปเห็นโพสต์นี้ของผู้ใช้
อืม
Facebook นาราวดีธานรงค์หรือหลายๆคนรู้จักกันในชื่อของแม่บีพี่น้อง
อืม
อดบ่ล้นทนบ่ไหวออกมาโพสต์ถึงลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่บีเพิ่นว่าจังซี่
อืม อืม
เบิ่งไปแม่ก็ยิ้มไปโชว์อุ๋งอิ๋งสวยงามประทับใจมากพอโจแม่นุชจัดให้ลูกสาวคักอีหลีว่าซั่น
ครับ
แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพนี่ละน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในชุดสีทองติพยผานป้า
ครับ
ถึงโถพยผานคอยคิดพ่อเวทีอันนั้นแหมเพิ่นประกวดมิสแกรนด์แหมแม่นบ่
มิสแกรนด์ แมน อืม
อ่าเรียบหรูดูแพงมัดผมไว้ข้างหลังจังสิแหมดูง่ายๆแต่ว่าเบิ่งแล้วมีพลังจังสิแหมสำหรับชุดนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสะกดทุกสายตาร้องเพลงบ่เมื่อยปานใดลูกสาวหลาว่าแต่ว่าเปลี่ยนชุดนี่ล่ะแม่นบ่เพราะว่าหลายชุดเพราะว่าอีหยังพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะที่เมกาเซฟร้อยเอ็ดถือว่าเป็นงานเปิดฤดูกาลรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารเพิ่นบ่ทันได้พออกพอใจให้ผ่านเปลี่ยนใหม่หมดเลยฉากประกอบอันนั้นอันนี้เทิงชุดเทิงเอ่อฉากประกอบว่าซั่นถอดสิเอากลับจังใดบุบาดที่นี่แม่นบ่ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ป๊าดถึงถูกคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เฮ็ดแน่เฮ็ดคักแท้จุดพลุพญาคำผาน
อืม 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 ครับ อืม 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 ครับ
ข้อยว่าแม่นโอ้ยงานระดับจังหวัดก็บ่ปาน
ว่าแม่นนั่นอันงานปีใหม่ติ
แม่นบ่ เออแล้วว่าแม่งานกาชาดก็บ่ปานเมื่อคืนนี่เปิดฤดูกาลยิ่งใหญ่อลังการอีหลีบาดที่นี่ผู้เป็นแม่บีได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้คือว่าโอ้ยบ่ไหวแล้วล่ะโพดถึงลูกสาวจังซี่แม่เบิ่งไปแม่ก็ยิ้มไปโชว์อุ๋งอิ๋งสวยงามประทับใจมากเพิ่นว่าพอโจแม่นุจัดให้ลูกสาวคักอีหลีบ่แม่นเฉพาะแม่บีเท่านั้นที่เบิ่งไปแล้วก็ยิ้มไปพะยะพาน
อืม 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 ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับในกลุ่มปิด เอฟ ซี พอ เอฟ ซี แม่ในกลุ่มปิดหรือ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีเชื่อว่าหลายๆคนนี่ก็เบิ่งไปยิ้มไปคือกันข่อยเข้าไปเบิ่งเมื่อคืนนี่คนคนไทยคลิปหลายหลายพยาผานอืมก็เสียดายอยู่หลายๆคนทักเข้ามาบ่ได้ไปบ่บ่ได้ไปบ่บ่ได้ไปพี่น้องค่าหยังพยาผาน
อืม อืม หืม
ค่าไปยามเบ็ดบ่แล้ว พ่อใหญ่ผานไปยามเบ็ดบ่แล้ว
อืม
อืมตีหนึ่งจังเข้าบ้านพี่น้องไปยามเบ็ดไสบุ
ข่อยเหลียวบ่เห็นหุง
บ่แม่นบ่
อืม
แม่นบ่ <laughs> อืม
ไปไสก็ยากล่ะพี่น้องตาเหลียวบ่เห็นหุง
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นโพสต์ของแม่บีเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นแม่อีกคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างลูกสาวหลาอยู่ตลอดสำหรับแม่บีแม่นบ่
อืม อืม ครับ
ลูกสาวบ่สำบายเจ็บเป็นเอ็นอุ่นจังสี่กะนี่ละแม่บีนี่ละตั้งแต่กี้จำได้บ่ไปน้องเข้าโรงพยาบาลไหม
ไปเฝ้าติ
อ่าก็ไปเฝ้ากับอ่าพ่อนนท์เพิ่นว่าซั่นเถาะ
อืมเอาสุดยอดอีหลีเด้บ่เฉพาะอ่าโชว์ของลูกสาวเท่านั้นพี่น้อง
ค่ะ
หลายๆโชว์มีการแบบว่า อ่าสมกับเพิ่นเพิ่นว่าบ่พอใจก็คือปรับใหม่ถึงกับขนาดเปิดรอบสองนี่
อืม
ก็สิเชื่อว่าโอ้ต้องปรับปรุงหลายอีหลีแล้วก็แม่นอีหลีพี่น้องโชว์ โชว์ใหม่โชว์ใหญ่ อลังการอีหลี
อ้าวก่อนหน้านี้ เอฟ ซี แฟนคลับบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์บางอ่าบางความคิดเห็น
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็บ่ผิดดอกเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็เอามาคอมเมนต์กันจังซี่แหม
อืม อืม
บางคนบอกว่าสาวน้อยสองสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่คือว่าโอ้โห ถือว่าน่ากลัวสำหรับฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อืม อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่หลังจากที่เปิดฤดูกาลรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดพี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แต่ว่าข่อยว่าตอนนี้คือว่ากินกันบ่ลงแม่นบ่
อืม อืม แต่ว่าตกมาปีนี้อีหลี เอฟ ซี แฟนคลับสายหมอลำนี่ได้เปรียบเด้
อืม
เออได้กำไรคือว่าคุ้มค่าแห้งเพราะว่าหยัง
ค่ะ
ตอนนี้วงการหมอลองหมอลำยำอยู่กับทีบ่ได้
อืม
การแข่งขันสูงพี่น้องเออถ้าวงนี้ปรับโชว์ เออเพิ่มฉากเพิ่มนั่นนี่แสงสีเสียงคือว่าแล้ววงอื่นอยู่ส่ำเก่าบ่ได้
อืม
เออมันสิเกิดการเปรียบเทียบว่าไงว่าต้องแข่งขันมันเถอะอืมบัดที่นี่กำไรก็เลยมาตกอยู่กับนี่แหละ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเออแต่ว่ามือแรกนี่พี่น้อง <coughs> สุดพิเศษพิเศษสุดอีหลี
แนวใดล่ะพญาผาน
สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองออกงานพร้อมกันทั้งสองวงแล้วก็แสดงห่างกันนี่
เอา
บ่บ่บ่เกินสามสิบโลดอก
ปัก บ่เกินสามสิบกิโล
อืมอืม
อ้าวเล่นอยู่หม่องใดแน่พญาผานวันที่สิบแปดตุลา
อืม เออ
เอาสาวหน่อยหนึ่งก่อน
อืมสาวสาวน้อยหนึ่งพี่น้องอ่าวันที่สิบแปดเนาะอยู่บ้านขนวนนครพี่น้องตำบลกุดกวางอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
สาวหน่อยหนึ่งเล่นอยู่ไส ค่ะ อืม
เออหนองเรืออยู่ทางใดติเออคันผู้บ่ฮู้จักนั่น
อืม
มันอยู่แปะแปะชุมแพไปหั่นล่ะ
อืม
ก่อนสิฮอดชุมแพ
ในหนองมีแต่เรือเลยวันเถาะบ่มีหยังเลยแม่นบ่
บ่เห็นหนอง
อืมบ่เห็นหนอง
อืม
บ่เห็นหนอง
เห็นแต่เขียงสิ้นเลยอยู่หั่นเออเพิ่นเอิ้นอำเภอหนองเรืออำเภอหนองเรือเออบัดที่นี่วงสองเด้ติ
<laughs> หนองเรือ อ๋อ อ้าว อืม
วงสองอยู่บ้านหว่าทองบัดที่นี่
ค่ะ
ตำบลหว่าทองอำเภอภูเวียง จังหวัดกะขอนแก่นกะบ่ไกลกันบัดที่นี่
ภูเวียงหม่องไดโนเสาร์นั่นบ่พญาผาน
แม่นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะยืนโจโก้อยู่อยู่ซื่อทางแยกนั่นพี่น้อง
อืมไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอันนี้คือสาวน้อยสองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้สำหรับศิลปินของสาวน้อยสองสาวน้อยลำเพลินโชว์กะรับเชิญบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากหน้าหลายตาอยู่ว่าสั่นทอพญาพาน
แม่น ครับ
อ้าวเป็นจังใด เอฟ ซี แฟนคลับบ่ทันได้ตื่นดอกตอนนี้พญาพานแม่นเฮาลงคลิปไปก็เชื่อว่าหลายๆคนบ่ทันได้ฟื้นพญาพานพอเมื่อคืนนี้หนักอยู่ว่าสั่นเถาะเอาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ม่วนม่วนอกม่วนใจนำ
อืม อืม ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะถือว่าฤดูกาลนี้กำไรคุ้มสุดคุ้มนั่นล่ะเพราะว่าอีหยังทางด้านของผู้บริหารวงหมอลำแต่ละวงคือยำอยู่กับหม่องบ่ได้แล้วพญาพานเพิ่นไปเจ้าของกับไปจังซี่แหมบ่จุใจคือว่าเปิดไมค์รอบสองก็ได้ตัวจังซี่แหมใจใหญ่ใจเต็มอีหลีสำหรับผู้บริหารสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับอืม แม่น ครับ อืม
อ่ะเป็นจังไดหลังจากที่อ่างานเสร็จสิ้นไปแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวคือกันเด้พญาคำผาน
แม่นบ่
มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้ว่าจังไดติพี่น้องส่งงานคือเก่าเหมือนเดิมขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจอีหลาอยู่หน้าฮ้านในมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาเต็มหน้าฮ้านเลยจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เอ็นดูเมตตาหลาเด้อจ้ามื้อนี้หลามีความสุขคักจ้าขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บียาสุภาพลุงอำนาจและพี่ๆทีมงานสาวน้อยทุกคนที่มอบโอกาสดีๆให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนที่สนับสนุนหลาในทุกด้านขอบพระคุณคุณครูที่อยู่เบื้องหลังโชว์ของอีหลาหักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะบัตรกฐินบ้านหลายังมีขายอยู่เด้อจ้ะสำหรับบุญกฐินที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะตอนนี้ทางบ้านของเพิ่นแม่หน่อยพร้อมกับทีมงานกำลังเตรียมงานอยู่พยาพาน
อืม
แม่นบ่อ่ะม่วนกุ๊บคือเก่าเหมือนเดิมเชื่อว่า
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับก็สิไปร่วมงานบุญกฐินที่บ้านน้องหลายคนอยู่
แม่น
พ่อลุงได้กลับไปบุ
หือ
อืมเห็นพ่อลุงอยู่ทางคุณเด้เพิ่นได้กลับไปบุพ่อลุงก็ได้
จากอ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือข่าวสารสำหรับมื้อนี้พี่น้องแล้ว
ค่ะ
อ่าสำหรับผู้ใดอ่าสิไปเบิ่งหมอลำ
อืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เป็นจังไดล่ะ
ตัดสินใจเลย
ตัดสินใจว่า
ฟรี
ฟรี
แม่น
บ่ต้องตัดสินใจ
คืนนี้ชมฟรี
ไปเลยแม่นบ่
ของฟรี
โอ้เป็นงานอีหยังพญาผานงานบุญงานกุศลแท้แน่นอนถ้าว่าของฟรีนี่แม่นบ่
ฮะ น่าจะประมาณนั้นล่ะ
เอองานอีหยังก็ไปโลดพี่น้อง
เออ
งานฟรีแม่นบ่
ขับไปว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นแหละอืม
เอองานฟรีผุนเพิ่นตั้งเวทีแล้วตัวนี้พญาผาน
หัวตั้งแล้ว
เอาฝ่าวไปฝ่าวไปพี่น้องห่างกันไม่ถึงสามสิบกิโลประมาณสามสิบกิโลเพิ่นว่ามาวัดกันพญาผาน
อืม
สิเป็นจังใดแม่นบ่จังหวัดขอนแก่นทั้งสองเวทีลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่ะมักไผมักมันผู้ใดมักทางใดหรือว่าผู้ใดอยู่ไกลหมองใดก็ไปได้คือเก่าเหมือนเดิมวงพี่วงน้องกันพี่น้อง
อืม
พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ